นี้ครับ พาฝรั่งมาตีต่อนะครับ
Wow.
ครับเดี๋ยวแต่งตัวกันเลยนะครับ
Three, two, one.
พรานเอ็มนำทีมนะครับ นี่นะครับเสื้อนะฮะโอ้โหเหมาะขนาดเสื้อใหม่นะครับ งามครับ
ได้ทีมงานใหม่
ทีมงานใหม่นะครับนี่โอ้โหมิสเตอร์มาร์กนะครับ
Nice.
โอ้โหโอเคครับ เดี๋ยวแต่งตัวสักครู่ครับ นี่นะครับมิสเตอร์มาร์กนะครับ สนใจนะครับ จะมาตีต่อนะครับ วันนี้มาเป็นลูกมือนะครับโอเคครับ ตอนนี้เช็คพัดลมนะครับ นี่ชุดของมิสเตอร์มาร์กนะครับ
Wow.
ให้มิสเตอร์มาร์กใส่นะครับโอ้โห
That like a test is for the safeguard.
นี่นะครับ
And you push and you one of the team from like to find from on this day.
โอเคนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาพรานหนึ่งนะครับ หลังจากน้ำลดนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับไกด์สาวสวยสองคนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะให้ขึ้นตีรังนี้นะครับ ไกด์
เอาเดินขึ้น
โอเคครับ
Ready?
โอเค
Okay.
นี่นะครับมิสเตอร์มาร์กกำลังสวมชุดนะครับ โอ้โหนี่นะครับ หาไซส์ยากนะครับ ตัวสูง
ใส่ได้ครับ
พอดีเลยครับชุดนี้ตัดเผื่อไว้นะครับนี่ครับ
Oh, wrong foot. Oh, wrong side. Wait. No, that's right. Here we go.
ขาเข็มข้างขา
เอานะใส่แขนเข้าไปเลย
อ่ะโอเค
อ่ะใส่แขน
โอเค โอเค
อ่ะงูดแล้วก็ใส่
บอลบอลบอลเล่นตัวใส่แล้วก็ไป
แล้วหมวกอ่ะหมวก
เดี๋ยวใส่บนไปใส่ไว้ใส่ถุงแก
ถุงมืออ่ะแล้วเกลือปะเกลือปะเกลือเปียอยู่แล้วใส่
ใส่บุกนะ
เป็นไงตัวนี้มันหักอยู่
นี่ลุงใส่สองชั้นเนี่ย
ครับ
แล้วสีชมพูใส่
เอาไปดมไทยครับครัวนะ
นี่เอาไปเนี่ยเอาตรงนี้เอาเนี่ยก่อนได้ก็พึ่งสูงอ่ะ
Okay. Okay. Oh, double. Two.
Double
Wow.
Your hand.
<laughs> So they really are mean.
Yeah.
Wow. That's amazing.
เขาเรียกกลัว
ชั้นเดียวไม่ได้ทะลุ
ทะลุ
ทะลุมันบางนะ
บาง
ครบเลยมันครบแล้วเข้าเลยนะ
แหละ
Oh, I see. So they can't get in.
ตบเสร็จแล้วเลยไปโรงพยาบาลเลย
บอกแกรอสักครู่กัน เดี๋ยวกัน
Okay.
เรียบร้อยนะครับ ผมกดมาได้ไม่ใช่ถุงยางมาไปครับ
เดี๋ยว
โอเคครับ ตอนนี้มิสมาครับ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพร้อมตีเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูกันยาวๆครับกำลังแต่งหมวกอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมสถานที่รอนะครับ ไปครับ นี่นะครับ หลังจากน้ำแห้งนะครับ นี่นะครับเถียงนาพรานหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเตรียมสถานที่รอนะครับ นี่นะครับ เละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะครับ น้ำท่วมนะครับ
หลังออกหนึ่งหลังออกแบบเวียนเวียนเวียนหัว
นะหัว โอเค ทำนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ
มันยังหากันได้หรอ มันย้อมหรอกเลย
เออใส่หมวกเลย โอเค Are you ready?
Ready.
3 minutes. โอ้โห ยำปลาเลยมั้ย โอ้
Oh my God.
โอ้ โอ้ no no ไม่มีเลยนะครับ อันนี้เป็นครับ โอเค Let's go. โอเคนะครับ นี่นะครับผลงาน โอ้ไม่เคยเห็นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูผลงานรวมข้างนอกนะครับ อ่ะ ขอภาพให้ โอเค นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลุงมาร์ค ตีต่อมาแล้วครับ บอกไม่กลัวเลยนะฮะ อยากได้อีก10 ลังนะครับ <laughs> อยากเจออีกสัก10 ลังนะครับ
ตื่นเต้นลุงมาร์ค ชอบมาก
นี่นะครับ <coughs> นี่ครับผลงานเรานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงนี้นะครับตำน้ำพริกนะครับอ้าว ทางก่อนไหม อ๋อโอเคครับ นี่นะครับ แผ่นลังแรกนะครับ นี่เป็นลังที่สองนะครับ <coughs> อ๋อ นี่ครับ พอได้ นึ่งตำน้ำพริกนะครับ พอดีเลยนะครับ ไม่มีห่างนะครับ เต็มเปี้ยเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับโอ้โหสวยๆเลยครับ นี่ครับ แต่ยังสวยสู้ไกด์ไม่ได้นะครับ
อ่ะถูกต้องค่ะไกด์ผม
นี่นะครับโอ้โหลูกมือนะครับ ลูกมือคนใหม่นะครับ <laughs> โอเคครับ
ตกต่อที่ไหนคุณนาเรียกลุงมาร์ค
<laughs> ลุงมาร์คชอบนะครับ อยากลองนะครับ
เดี๋ยวลุงมาร์คตีต่อไปตกต่อที่พุ่นอ่ะ
<laughs> ได้โอเคเลยเยี่ยมเลย ไปตีต่อต่างประเทศดูนะครับ นี่มิสเตอร์มาร์คนะครับ
พ่อพี่ตาก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปรอดู ตอนนึ่งอีกทีนะครับตำน้ำพริกนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ
Clear soup with tofu.
นี่ครับ อาหารต้อนรับ
Tofu.
ลุงมาร์กนะครับ
มือสุดท้าย
ต่อของเรานะครับที่ตีมาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ
ไปตบกันเมื่อกี้ครับ
นี่นะครับ น้ำพริกนะครับ น้ำพริกต่อนะครับ
Morning Glory
โอ้ผัดผักบุ้งต้มจืดส้มตำนะครับ
ขั้วมือ
ข้าวผัดนะครับ
เศร้าแล้ว
โอ้
Tofu Tofu soup
โอเคครับโอ้โหนี่อาหารน่ากินมากเลยนะครับ
เขาต้องเอาพระเอกตั้งกลางเหรอ
โอเคครับ
ทัศากันอยู่หรอ
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องพรานหนึ่งไว้ด้วยนะครับ
พรานหนึ่ง 66ใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ตามกันได้
<laughs> ขอบคุณครับ
กลัวเขาลืม